โอเคครับโอเคครับ
เพราะว่ามันได้อันที่น่าเบื่อแล้วพี่ เล่นมาทั้งวันได้
<laughs> เออก็จริงทั้งวันนี้แม่งเจอแต่ encounter อะไรไม่รู้สนุกดินามา standard เร็วๆเลิก reroll โอเคครับโอเคครับ standard ครับ standard เราต้องฝึก standard นะครับไอ้ชิด ที่ผมเข้าใจว่าไอ้เคียไซร่าเป็น Street Demon ตลอดเลยนะ
อันนี้มาพี่
ไม่คือพี่มองว่าเอ้ยแบบพี่มีไซร่ากับมุนโดแล้วในหัวคิดเอ้ยเนี่ยเปิด Street Demon ได้แล้วแล้วกูก็นั่งมองไซร่าไอ้เฮียแม่งไม่ใช่ Cooking Pot เหรอกระทะทำห่าอะไรได้บ้างเนี่ย จำไม่เห็นได้เลย
กระทะห่วยพี่กระทะห่วย
เหรอ
ได้แต่ของพวกแบบไม่มีอะไรสุดสายพี่กระทะ
ก็ไม่ได้กะทำอะไรสุดสายอยู่แล้ว
NaKaMa 2025。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop อันนี้มันของเทคกี้อ่ะ อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเปิดอนิมาได้
Slayer มีอะไรบ้างลืม
ไม่ได้เปิดแล้วอนิมากูมัวแต่นั่งนึกอยู่กูจะทำอะไร
ผมเผลอขายมุนโดะเขาลืมมันว่าเป็น Slayer อีกแล้วอะ
ใครเป็น Slayer นะ
มุนโดะอะลืม
<laughs>
นึกว่าเป็นแท้งอย่างเดียวไงก็แบบไม่ใช่โดน damage ขายทิ้ง
มุนโดเป็น bruiser ไม่แรกๆพี่ไม่ได้จำได้ว่ามุนโดเป็น bruiser เพราะเซตที่แล้วมุนโดไม่มี bruiser ทั้งนั้นที่มันควรจะเป็น bruiser เป็นแค่ dominator
พี่มุนโดะเป็น bruiser พี่แค่สายตาในเว็บเขาบอกเลยนะ
อันนั้นเว็บไอ้สัส
โอ้ตอนนี้เล่นได้ละ
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะแล้วผมดันใส่กุนซูไปอีกแล้วว่ะผมไปเล่นอะไรอะเซรีส์อีกแล้วเหรอ
มีเซรีกับอาเฟ
ไอ้เหี้ยเฟย์ไม่เก่ง <laughs> สัส
ไม่เก่งกากกากกากเลยอะ
เหี้ยเฟย์หนักกว่าเวกอีกไอ้ห่า
MF พี่
MF กุนซูอะนะ
<laughs> ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ก็ชกหน้าเขาให้หรอกงั้นผมไป รู้ละไม่อาเฟก็ พูดชื่ออาเฟออกมาแก
ตัวออกจะเก่ง
คือตัวมันเก่งเว้ยแต่ว่า trait มันกากอะ Golden Oz มันเล่นยากเกินอะกลายเป็นว่า damage แม่งไปอยู่ที่การ reroll ปัญญาอ่อนของแม่งอะ ติ๊งต้องไอ้ห่าไปคินเด็ดไม่ไปบอกว่าเล่น standard คินเด็ดห่าเลยอะไร ฟังกูไหมเนี่ยบอกกูอยากเล่น standard ถ้าเราจะ flex ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้
Exo ผมมีอะไรบ้างนะเมื่อกี้ Exotech มีอันสุดท้ายเลยอะผมจะเล่น Exotech นั่นแหละแต่ว่าก็คือไม่หาของให้เซริหมายถึงว่าเซริมีแค่3ชิ้นที่ไม่มี Exotech อะผมอยากรู้ว่ามันไหวไหม <laughs> เป็นเคครับงั้น
เทกุนซูอะนะ
ไอ้นี่ขายเคกุนซูเล่นไปแล้วไงเมื่อวานอะตลกบอกไม่เก่งเลย
เน้นหลอดพี่
ออโรล่า คุณโซได้ไหมคุณโซคืออะไรครับคุณซูใช่ไหมก็ใส่ได้อยากใส่ก็ใส่ครับทุกตัวก็ใส่ได้หมด
ได้แหละแค่เก่งไหมอีกเรื่อง
สกาเนอร์เงี้ยใส่คุณซูได้ไหมก็ได้อยากใส่ก็ใส่ครับ ไม่มีใครห้าม กอดเทรด Rapid Fire ให้กี่คะแนนคะแนนเต็มครับเพราะว่าปกติหากดไม่เจอหายากเกินลำพังเล่นอยู่ยังเล่น4 บาทไม่เป็นเลยจริงเล่น5 บาทอะผมก็แค่ขึ้นเลเวลใช่ไหมแต่ผมอยากเล่น4 บาท
โอ้ยเอา Little Legend ตัวนี้มาเล่นนึกว่ามีสองตัวแล้วจะมายิงมาหยิบแย่งตลอดเลย
เราชนะอยู่ใช่ไหมไอ้แม็กทำไมมี Little Legend สองตัว
ผมว่าจะมีแย่งต้มไอ่ไงพี่
อ่ะตัวไหนคือตัวหลักตัวเนี่ยตัวที่สี่เหมือนพี่อะใช่ไหม
ใช่พี่ตัวดำตัวดำมาเดินเป็นตัวเดินหลัก
ไอเซตนี้ผมเจอตัวไม่คุ้นอีกตัวหนึ่งละไอชาวาน่ากับหมอเนี่ยไม่คุ้นชาวาน่าเป็น bad เนี่ยไม่ค่อยคุ้นชาวาน่าสมัยก่อนเป็น bruiser หมอเนี่ยไม่เคยเป็น
อืม
bruiser มาก่อน
หมอดปกติเป็นแท้งอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบบเลือดเยอะ
ไม่หมอดไม่ค่อยเป็นแท้งด้วยซ้ำชอบเป็นแบบ เหมือนแบบ fighter แปลกๆอะไรแต่ตอน3
ตัวดาเมจ
บาทมันก็เคยมาเป็น fighter ทีหนึ่งนี่หว่าเอ้ยเป็นแท้งทีหนึ่งแต่จำ trait ไม่ได้ละ เอ้ยคอกเมาเบคอกเมาทำไมกูแพ้วะเสียใจเสียใจ
เพราะมอพี่แรงไม่พอ
คอกเมากู ของเยอะกว่ามันเลยแหละของเยอะกว่าแม่งอีกถ้างั้นผมจะไม่เก็บจินไปปะเดี๋ยวจินแม่ง3 trait เลยวะนี่ไงเราเล่นเฟกเอ็กโซเทคมาร์คแมนไงไอ้แม็กเอาจินไปคู่กับอเฟ ว่าไงตัวเฮียอะไรนะอเฟ
ฮะ
เล่นอเฟอ๋อตอนนี้ standard ที่เป็น comp เกือบจะสุดสายอ่ะมี2อันที่เก่งนะ แอนิมากับสตรีเดมอน
อืมสอนนะเก่ง
เอ็กโซเทคไม่เก่งเอ็กโซเทคต้องไปเฟกเอาเอ็กโซเทคความเก่งไม่เก่งช่วงเลเวล8มันดัน ไปคาบเกี่ยวกับ item ที่เราได้อะ มันเลยไม่ได้เก่ง ขนาดนั้น
อันนี้มาเจ็ดอะเก่งจริงเมื่อวานลองแล้ว
ในมาสายาปกติเก่ง
ส่วนอันนี้ไม่เก่งแน่นอนนะ DY 7อะ
อะไรนะ
DV9 7อะไม่เก่งอะ
ดิวินี่
DV 7อะไม่เก่งอะเพราะอะไรอะ
<laughs>
เวก
อ่ะดิวินี่8อ่ะ
ไม่ตัวเดียวเลยมันได้แค่7ไงพี่มันเต็มที่แค่7
อุ้ยอยู่ดีพี่จะบูมบอท4เฉยเลยวะนี่บูมบอทแม่งไม่มีตัวหลังเลยควายถ้าไม่นับคอกเมาตัวหลังแม่งส้นตีนมากเลยนะบูมบอทเนี่ยใครเป็นคนทำ comp วะ comp แม่งทำ
5 บาทเลย
แม่งทำมาเพื่อ reroll อ่ะแบบ reroll คอกเมาแล้วที่เหลือมึงไปเติมบูมบอทเอาเรื่อยๆอ่ะคือมึงเล่น standard ไม่ได้บูมบอทอ่ะเนี่ยคุณดูตัวละครบูมบอทเด็1 2 3 4 5ก็คือเรียงคอร์สอ่ะแต่ไม่มีตัวข้างหลังเลยนะตัวข้างหลังไปโผล่อีกทีก่อน5 บาทสัตว์ คอกเมาแล้วไปโผล่ก่อนตัวข้างหลัง นี่ใครเป็นคนคิดอยากให้กูรู้ไอ้แม็กใช่ไหมดูทรงแล้ว ผมจะพยายามหา4 บาทเฟกให้ได้ Double อุ้ยมี
อ๋อ
Double Trouble อยู่ด้วยไอ้สัตว์ แต่มันมาในไอ้นั่นน่ะ ในตลาดมืดอะ ไอ้นี่มาอีกแล้วไอ้แถวหน้าเป็นตัวละครเดียวกันนะไม่เอา เฮ้ย Final Reserve ผมชนะอยู่ดิครั้งแรกที่คุณถูกกำจัดไม่เอาอะ อันนี้ดีอันนี้ดีเปิดประตู3บานไปยังซอนที่อะไรเนี่ยแบบสุ่มในช่องแถวที่2โดย unit ใดก็ตามที่เริ่มการต่อสู้ในประตูนี้ได้รับพลังชีวิต210แล้วก็รู้จะระดับทองก็สังหารได้ นี่ไง
เย้ได้แล้วหมดตัวแม่งเอ้ย
คืออะไรเฮ้ยมารอบนี้มาเล่นชาโคอยากเล่นนะ
มันมา5ตัว
5ตัวก่อนไอ้นั่นนะ
ใช่พี่
ก่อนมันเวฟหินนะเรียกหินไม่ได้อีกมันไม่เป็นหินอีกเวฟโดรนก่อน27อะ
ใช่ ใช่พี่
เยเซนินจามา 2% ว่าไง
ขอ
ขอไปไหนอ๋อเล่นชาโคอยู่นี่ว่าปิ้วปิ้วปิ้ววิ่ผมว่า starter นี้เก่งนะเนี่ยบูมบอท2เนี่ย ไม่แย่ ซิกว่ะ ซิกถ้าเกิดเป็นบอสได้อะไรล่างสุดยอดอ๋อก็แรงขึ้นเฉยๆอะไรนะแม็ก
ผมเลือกเม้นใหม่พี่ เอาเม้นใหม่แชร์สปอตไลท์
<laughs> ใหม่มากมั้งไอสัตว์ก็ใหม่แหละกูไม่เถียงก็ใหม่แหละใหม่จริง แบบมันแชร์สปอตไลท์เฉย ไปซิกปลาเครื่องหมายบวก ซิกมาหนาเท่าไหร่70บูมบอดคอกเงาอุ้ยแจ็ค3ดาวอ่ะอ๋อเขาไอ้นี่ What the Wave
เอา ว่าแต่เว็บ1 บาทไม่เจอตัวแนวหลัง
ที่ได้ตังค์เยอะว่ะ ไอ้แมวก็เป็นนี้เก่งว่ะเคมเทคโอเวอร์ไดฟ์อ่ะ
เก่งพี่บอกแล้วเมื่อวานผมก็เล่น
แม่มันได้ตังค์กูชอบ
เริ่มหนัก
ชอบตรงนี้มันได้ตังค์นี่แหละ
ถ้าใหม่รีโลไฮเปอร์โลแล้วมันอยู่ข้างบน
เอ้ยอย่างนี้เอ้ยแต่เซรีก็ไปยืนได้ปะเพราะว่าเซรีมันแดดออกว่ะ
ได้พี่ได้
แล้วเฟยยืนได้ปะ
เมื่อวานที่ผมเล่น ได้พี่แต่อย่าใส่ของนะ
อุ้ย ทำไมไม่ใส่ของอ่ะ ไม่ใส่ของแล้วมันจะแรงได้ไง มินจะบูมบอดดูดีไหมบูมบอดต้องเล่น Reroll ครับ Reroll คอกเมาสกาเนอร์แล้วก็แค่ไปเติมอย่างอื่นถ้าจะเล่น ผมมีแผนการอยู่ผมอยากเล่นเซรีไปยืนช่องไอ้เคมเทคหาอะไรนั่นแหละมันได้ความเร็วโจมตีตั้ง 30% แล้วเดี๋ยวเซรีจะแดดออกว่าเซรีฆ่าได้ก็ จะเก่งขึ้นเรียกผมเชื่อมอะไรวะมีแบทชั่นใช่ไหมแบทชั่นบุยแล้วก็คอกเมาเชื่อมกับอันนี้บูมบอด
คนนี้เล่นรีโลจินเหรออ๋อเป็นเอ็กโซเทค
ไม่เคยเห็นเซตไหนคอกเมาไม่โลก็มันยังไม่เคยเป็นตัว4 บาทไงคอกเมา มันก็ยังไม่พ้น1 2 3อ่ะ ก็ไม่แปลกว่ะ
มันไม่เคยเกิน3อ่ะมันก็ถ้าไม่เกินถ้าเป็นแค่3มันก็ได้แค่รีโลเท่านั้น
ก็ไม่แปลกอะครับ ปกติ
เขาอาจจะดีไซน์ยากหรือมั้งตัวละคร มีแค่ตีไวอ่ะแต่เขาคิดสี่ดาสี่เป็น4 บาทออกแล้ว กดอันติไงเป็น4 บาทกดอันติยิงแนวหลังอะ
อ๋อ
ถามว่าคล้ายตัวไหนติ๊ก ไม่ต่างกันหรอก
ไม่รู้พี่ลงไซเบอร์บอส3ไซเบอร์บอสเราเลือกตัวเป็นบอสได้นะครับ ก็คือ
ใช่เลือกได้เลือกได้
วางลงเอาขึ้นเอาลง แล้วถ้าใส่ item อ่ะมันนับไหมเคยลองยัง
ถ้าใส่เทมตัวที่ใส่เทมเป็น
อ๋อก็คือเราไม่สามารถเอาตัวที่ไม่ใส่ item เป็นได้ใช่ไหม
ใช่ดาวต่ำกว่าใส่เทมก็เป็นบอสอยู่ดี คนคิดที่เกียจคิดอะ anger issue ไปหรอก
ก็เหมือนไอ้นั่นอะไรนะโยเดนเฮ้ยคนนี้มีอาเฟแล้วว่ะเฮ้ยโหทำไมมีอาเฟล้อ2ตัววะ
ดวงระดับนักแข่งไงพี่
<laughs> จริงอันนี้ดวงผม ใกล้เคียงนักแข่งมาหน่อยนึงนะครับ4 บาทเยอะมากแต่ไม่มีเฮียอะไรซ้ำสักตัว ผมมีโชกาดผมมี มีซิกอ่ะจริงๆก็มีแค่2ตัวนี่หว่าเยอะตรงไหนวะเอ้ยนี่ไงเราบูมบอท4ได้ โบมโบม ถ้างั้นอันนี้ไม่เล่น เวก้าเก็บไว้นะเผื่อแบบต้องไปเฟกเล่น ไซเบอร์บอส 4
เฮ้ย ได้อะไรไข่อีกแล้วโอ้
ไม่ไข่มันเล็กแต่ว่ามันเลข9อ่ะ เหมือนเดิมอะไข่แพ้เหมือนเดิม เนี่ยมันเลข9เลยวะ
ขอไอเทมบ้างไม่ได้เหรอ
แอนนี่ไม่น่าเฟกได้ปะอ่ะเดี๋ยวรอรอบหน้าแล้วผมขึ้นเลเวล8แล้วก็โลยังเป็นไข่ลมอยู่ไหมไม่เขาแก้มาแล้วครับไม่เป็นไข่ลมแล้วอันนี้มันบอร์ดเวล7มันทำอะไรได้บ้างนอกจากกดลิฟต์ก็แค่เหมือนเดิมกดโปโลล่างขวา กดเปลี่ยนไอคอนล่างซ้ายแล้วก็ เอ้าแล้วทำไมกูว้ามากระดานนี้ไข่มันใหญ่ขึ้นนะ
ฮะ
เมื่อกี้มันอันเล็กไม่ใช่เหรอตอนผมเห็นตอนแรกอะแล้วผมตาถั่ว
เอาไข่ปกตินะ
เฮ้ยมันเล่น Anger Issue ไอ้นี่วะ Anger Issue Nitro อ๋อ Anger Issue ไม่ได้เอาออกใช่ไหมไปอยู่ใน Black Market ดูทรงละ
โหไฮเอ็นช็อป สนุกแล้วพี่มีคนไฮเอ็นช็อปนะ
เหรอเชียเกมระเบิด
คนชื่อฮันน่า
อ่ะเรามาเฟกกัน เฮ้ยเฮียแอนนี่เฟกยากไอสัตว์
ยากเลยพี่
แม่งมา2ตัวกูเลยบ่นว่ามันเฟกยาก
เอ้า ตัวมันแอมอะมันเฟกยังไงอะ
ไม่ใช่แอมด้วยอีกอันหนึ่งที่พี่ไม่ชอบ
ถ้านับไม่นับไปสิพี่ เฟกไม่ได้ ไม่ได้เลย
แล้วทำไมกูถึงไม่ได้4 บาทตัวหลังวะไอ้เหี้ยเวกนี่ใครอย่ามายุ่งกับกู โอเคผมได้ซิกมา อ่ะเล่นได้เล่นได้ คิดออกอยู่คิดออกคิดออกอยู่คิดออกอยู่ เดี๋ยวสลับเดี๋ยวสลับ แต่ว่าซิกผมต้องยอมกุนซูเหรอ ได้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  อย่าไปซีเรียส item เยอะ ผมนึกออกอยู่ผมนึกออกอยู่ เฮ้ยและแอนนี่2 ดาวยัดแม่ ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ AM ไม่ใช่ MP มันเรียกว่าอะไรนะสแตจิต และแอนนี่มัน2ผมก็เลยลงแอนนี่ลงไป แล้วก็ขายหมอนี่ ของแท้งทั้งหมดมาอยู่ที่ เนโกะ ก็เอออฟไนท์โอเค เอาไว้เอาไว้ก็คือเป็นสแตจิตแทนครับเพราะว่าซิกผม2 ดาวแล้วผมมีโคบุโกะด้วย เป็นสแตจิตไซเบอร์บอส มีเรเน็กด้วยเน็กกัวเอ้ยแม็กกัว เวล8มี5 บาท2ตัว skill สกาเนอร์ปลา 2ช่องเหรอใช่ครับ
ก็ใส่รอบนี้อะไร รอบนี้สักไข่จะได้อะไรไงเว้ยกำลังคิดอยู่ เฮ้ยมีคนภาษาจีน
ผมต้องหา item fighter ป่ะรีเน็กมีอันนี้แล้วหยิบดาบไปผมยัดกันเบสเลยนะไม่รอ อยากลองเล่นสไตล์แบบไม่รอเหมือนที่ผมชอบเล่นนะแบบอะไรที่มันทดแทนกันได้ผมซัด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 รัว เคนเป็นแวน อันนี้ได้อะไรมั่งอะ ได้แค่บูมบอทไม่เอา ปึ๊บ โคเนโกะ2ดาวได้ปะ ขอบคุณครับ ผมมีซายา 2ตัวนี่วะ
โอ้ยผมเจอพี่ไอซ์แล้ว
ไม่เปลี่ยนนะผมว่าเล่นบอทนี่แหละ ชี้โคตรเฟกอะ
พี่โดนจิ้ม พี่โดนจิ้มแน่
ดูของซิกกูเอ้ย มึงจะจิ้มกู เนโกะสตันมัน เนโกะไม่ตันว่ะเล่นเป็นปะ
โอ้ตาย
โอ้ยแรงว่ะ มันว่ะมันว่ะมันว่ะเฮ้ยที่บาทมันมันนี่ว่ะไอเน็กไอแม็ก
เซตนี้ที่บัตรเก่งพี่เก่งยกเว้นเวก
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเก่งตัวอะไรเก่ง
ตัวไหนก็ได้ไม่ใช่เฟกกับเวกอะพี่
ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่อัลเฟที่ไม่ใช่เวก มีใครอีกวะนึกไม่ออกแล้วโอ้ตึงครับมันตึงน้องๆพี่มินนะ แบรนด์นี่ก็เก่ง ตอนนี้สกาเนอร์เราลงได้แหละได้แวนเนาะได้แวนแต่ไม่ได้บูมบอทไม่ได้เลย ผมอยากไปขึ้นเลเวล9ครับเพื่อไปอัปเกรดไอ้5 บาทเนี่ยผมเนี่ยไปครับ
โอ้เนโก
ซิกเครื่องหมายบวก ตึมซิกเครื่องหมายบวก
มีเครื่องหมายลบไหมพี่
ตึมเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบอะไรวะ ซิกเครื่องหมายบวกใส่คุณ รู้จักซิกกุนซูป่ะน้องมาดิ
ทำอะไรไข่แตก
MF Perfect ได้ไหม MF น่าจะได้อยู่นะ
ได้นะ
ผมเติมผมว่าผมไม่เติมไซเบอร์บอสอะไซเบอร์บอส2พอละเล่นตัว4 บาท5 บาทเอก้ากันนี่ไม่ต้องเอาตอนนี้เล่นมา2 วันเรามีอะไรนะ4 บาทซึมมีใครบ้างวะ อาเฟ
เวก เวกกาแฟเซต
เวกเซต3 ตัว เฮ้ย3 ตัวเองนะเว้ย
ปกติมีสักประมาณสี่ตัว
ปกติแม่ง4 ตัว3 ตัวนี้ถือว่าน้อยอยู่ใครผมระเบิดรอบหน้าเฮ้ยเดี๋ยวผมลงแบชชั่นไปคู่กับ เลเน็กตัวยได้นี่หว่า นี่ หรือไม่ก็ลงอันนี้ก็ได้นะครับ ได้บุยเซอร์แล้วก็ได้ โกแต่ผมว่าโกมันเฟกอะของเลเน็กอะ ไม่มีครับ5 บาทตัวไหนซึมไม่รู้ยังไม่ได้เล่น5 บาทเยอะๆเลยครับ
ยากอะ ไปไม่ถึง
เฮ้ยการเล่น 2 ดาวพี่ชายโหล
แต่ที่ เท่าที่ลองมา เอาโรล่ากับซึมที่สุดแล้วตอนนี้เพราะเบา
มันเบาไง เฮ้ยแต่
กับซามิล่าก็
ผมไหววะ
ซามิล่าผมไม่ได้เพราะไม่เคยเล่นเอง
ไหววะไหววะเราไหววะน้อง
พี่เรื่องนี้ได้ไงพี่
ฮะ
เรเน็กกุนซูซึมพี่
คืออะไร
เรเน็กกุนซูไงซึม
เดี๋ยวนี้คุณซูมัน ได้ไอ้นี่อีกแล้ว ได้2 บาท 3 ดาวเอ้ยได้3 บาท 3 ดาว
3 บาทพี่
ดีอยู่นะผมเอาเลเน็กไปแดก <laughs> แดกมันเลเน็ก งั้นเราก็ไม่มีแวนใช่ไหม ตรงนี้แทน ชี้ดูเทรดผมครับคนดู อุ้ยสนุกว่ะทำไมไม่เล่น4 บาทตั้งนานมาเมื่อวานนั่งเล่น Reroll ไม่หรอกเมื่อวานผมเล่น Reroll เพราะผมยังจำตัวละครไม่ได้ ก็เลยแบบพยายามค่อยๆจำไปก่อน
โลยังไม่เจอไงพี่เมื่อวาน
ไม่ใช่ดูเลเน็กดิ มาดิ เลเน็กกินกากัดอะมา ดิ อุ้ยมันมามันมามันมาน้องมันมาน้อง มีโลเก่งกว่าได้มา10ครับจริงอันนี้จริงไม่เถียงอะไรอะเราลงเซ็ก skill ตัวแนวขวางดีไหมแนวขวางดีไหมครับแนวขวางคือมันแนวบวกไหมเหรอเฮ้ยคน J4 3ออยแม็กนี่มา
ไก่เพิ่งแตกพี่
เอาแล้วมึงก็ได้ตัวในคอมมึงมาเนี่ย J4 Slayer
ใช่มันจะได้ตัวในคอมอยู่แล้วพี่
อ๋อ
เท่าที่เห็นอะมันจะได้ตัวที่อยู่ในบอร์ด
ตัวในคอม 3 บาทปะ
ใช่
เพราะของพี่เปิดสเตจจิไม่มี3 บาทเหรอ มีนี่ทำไมไม่ให้ยูมิกูไหลควาย แม่งให้กากัดกูเปิดดีวินี่แค่2อ่ะแม่งให้กากัดกูเฉยสเตจิที่เปิด3 ไม่ให้
ก็ตอน โอ้โห
ไอ้เมื่อกี้แม็กได้ J4 แล้วตกก่อนหน้านี้มี J4 กี่ดาว
หนึ่ง
1 ดาวอ๋อมันเลยให้มาเลย กำลังคิดอยู่ว่ามัน
คือผมไม่ได้เซนน่าไง
นับในพูลหรือเปล่า
กำลังโลเซนน่าอยู่
อุ้ยนี่ไงเลยในกุนซู ไอ้แม็กซื้อเปล่าเลยกุนซู
มี ผมเอานะแต่ผมเอาคุณซูเฉยๆอะ
อ๋อ ไปละ
ผมไม่ได้
พี่เอาไททันนะเอาเปล่า
เดี๋ยวไปเอาฮอตพี่
อ่ะอุ้ยอันนี้คือของแบบครบเลยนะคนดูก็คือเรามี fighter ตัวหนึ่งใช่ไหมครับแท้งตัวหนึ่งที่เป็นเนโกะแล้วก็ damage หลัง ที่เหลืออรรถประโยชน์นี่ขนาดไม่มีตัดฮิวนะเนี่ย อ๋อตัดฮิวอยู่ที่เลเน็กตัวเดียวนะตัดฮิวขนาดนั้นเลยเหรอก็น่าจะไม่ปะ อยากขึ้นเวล10อ่ะเอาจริงเขาสนับสนุนให้ roll เวล9แล้วนะตอนเนี้ยเพราะว่ามันเพิ่มเป็น 12% นะ เวโก้2ตัวเด็กเวโก้เราลงแทนใครได้ถ้าจะลงแทนเซจูนี่มั้ง เนี่ยถ้า2 ดาวกูลงมึงอะเวโก้ โอเคปะเราดิวกัน
โอ้ยมันเจอในโตแล้ว
เมื่อก่อนเลเวล9จะเจอ5 บาทแค่ 10% นะครับถือว่าน้อยมาก buff มาให้เป็น 12% 12% ก็ยังน้อยถ้าเทียบกับตอนเลเวลตันเลเวล9นะเลเวลตันเลเวล9มันแค่
น้อยลง
15% อันนั้นน่ะเยอะจริง สายาอะไรน้องไม่ไหวเอ้ย โอเคเลย เกือบชนะ บอร์ดอะไรวะอันนี้มา7เดมา7 2คน Slayer 6คนหนึ่ง ส่วนผมคือ เฮ้ยผมเห็นเทรดด้านข้างแล้ว คือแบบ คือชื่อ NaKaMa ต้องลอยมาบนหัวพวกคุณนะ โอเคอันนี้2ดาวจนได้ ใครเลือดเยอะกว่าวะพี่แซกเลือด1,800เองเลือดน้อยจัง งั้นผมให้เนโกะนั่นแหละ คอมเทแท็กเกอร์เหรอครับ1 2 3 4 5 6ไว้6เทเอง สีส้มไม่นับ เลเน็กขาดหนึ่งเลเน็กขาดหนึ่งอะไรในโตอะไรในโตอะไรน้อง
อัน13อ่ะพี่
ในโตอะไร ฮะขาดหนึ่งอะไรนะ
ข้อ13ดาวเลย
ไม่ใช่2ดาวมึงเห็นกูเป็นคนเล่น3ดาวไง
ใช่5 บาทไงพี่5 บาท
Fake news นะครับผมพูดแค่ว่า ไอ้แม็ก fake news ถ้าเห็นไอ้ NaKaMa เป็นคนเล่น3ดาว <laughs> โดนแซก AEM เข้าไปไอ้แม็ก fake news เคแม่งเก่งว่ะไอ้แม็ก
เก่งดีพี่
แบบมี3ชิ้นคือเก่งเลยอะไม่ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรวะ ขนาดยังไม่2ดาวอะพี่ว่ามันเก่งจากไอ้ที่มันกินเพื่อนนี่แหละเพราะปกติมันเลือดน้อยใช่ไหมพวกตัว5บาท2ดาวอะ เพราะว่ามันกินเพื่อนได้ แล้วกูแดกกากา3ดาวเข้าไป อ้วนๆอะ อ้วนๆม้วนๆจนจอยไม่มีดูดเลือดไอ้ เวโก้ว่ะ อันนี้ก็ได้ โคบูโคบู I want the โคบู ว้าว ตึง ตึงครับอันนี้ผมพูดเลย ตึงจ้าพาฟูมาไอพวกเปิดเทรดเดียวเจอกู มาดิ เหี้ยหนุกว่ะหนุกว่ะหนุกว่ะ พอมานั่งเล่นแบบเฟกๆจริงๆแล้วแม่งสนุกดีนะว่ะ นี่ดูว่า TFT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  วู้ฮู้ ตายไป
อ้าวอ๋ออ๋อไฮโต
นี่ดูว่า TFT เลเน็กพี่ลำไม่มันเลยครับน้อง ใส่กุนซูมันตลก
ถ้า ถ้ามันจะไม่ไหวครับ
<laughs> คนใส่กุนซูเนี้ยคือคนตลกเข้าใจไหม เหมือนเล่นไบอาใส่กุนซูอ่ะคือคนตลกคือถามว่ามันลำมันไหมมันลำมันจริงแต่มันคือคนตลกอ่ะ มาดิ
โอเคผมว่าผมได้แนวทางการเล่นเซตแล้วพี่
อะไรนะ
แนวทางการเล่นเซต
ก็คือเล่นเอ็กเล่นชาโค3เหรอ
ใช่
เฮ้ยมึงขำทำไมอ่ะ
เอาก็มันก็ชาโคมันแบกอ่ะแล้วเซตมันสองดาวแล้วอ่ะมันยัง damage น้อยกว่าชาโค
<laughs> ก็ดูไอ้แม็กมันขำเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยมันหลุดเองไอ้ควาย
โห พี่ เอาง่ายๆพี่เซนน่าสองดาวอ่ะของ damage เยอะกว่ามันอะ ใน Slayer 6อ่ะ
เออมันขำป่ะได้วิธีเล่นเซตแล้วครับทำชาโค3ไอ้สัส เลเน็กลาวิดไฟจะลำระยะไกลไหมครับไม่รู้เหมือนกัน
ชาโคที่ฟาร์ม
แต่ไม่น่าเก่งอ่ะมันเก่งตรงโดมินัสอ่ะเลเน็กอ่ะ
ชาโคฟาร์มเอง
เนี่ยโดมินัสตรงเนี้ยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย ที่มันตัดฮิวศัตรูอ่ะ ให้มันคุกวงในไปเถอะ โอ้ย เหลือเลยเน็กปะ โอ้ย เชี่ย
เนี่ยพี่เนี่ยมันแยกกันล้วงอ่ะ
เซนาแม่งแรงสุดแล้วป่ะอันเนี้ยโอ้โหเซนโอ้โห damage เซนา
พี่ดูชาโก้ดิ
เซนาอย่างแรงผมไปแปลงอะไร Street Demon ได้เท็กชี่ได้
ปวดไม่ได้ หาไอเทมแล้วก็
ผมแปลงเท็กชี่ได้อะ เราไม่มีเท็กชี่แต่ว่าต้องเป็นกระทะใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ป่าวะ ใช่กระทะ ก็คือ ทำอย่างนี้ อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูตีบูบับทิ้งไปด้วยช่างแม่ง นี่แล้วกัน เฮ้ย รอบหน้าผมตายป่าวะไม่น่าตายมั้งอยากขึ้นเลเวล10ก่อนตายอ่ะ
ยังโอ้20ยังได้อยู่พี่
ได้อยู่แปลว่าเขาถามว่าเซตทำอะไรครับเมื่อกี้หมุนตั้งนานได้ 4,000
ทำไมมันโคตรน้อยอ่ะ
อันนั้นมัน3ดาว3ตัวด้วยว่ะ J4 ด้วย
สี่เอ้ยสามถูกแล้ว
3เนี่ย J4 ชาโคเซนนา
เพิ่งสามเซนหน้าทีหลัง
นี่ไงเซตยังอยู่เนี่ยใครหมิ่นเซตโอ้เซตตายไปแล้วสัส โดนกูปาระเบิดใส่
ยัง เซตยังไม่ตาย
เอ้ยเซตไม่ตายปะโถ
แล้วแต่ดู damage
4,000เองเนาะ เซตทำทรงครับ
ชาวานเยอะกว่า
น้องมันตลก เซตทำทรงเหรอ ได้เท่านี้ครับ เฟกสุดๆละ ผมย้ายของไปให้แซกแทน
ชาโคนี่ตามมา 100ศพ
เอ้ยชาโคไปไกลๆ
ชาโคเอเดีย
หาตัวเลือดน้อยตัวอื่น มึงจิ้มทีละเท่าไหร่แล้วนะชาโคเนี่ย
ตีละ1,800
1,700 1,800ผมขอลำคุณบุบบับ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  อุ้ยดูเลยเทคมันสไลด์ดิโคตรเท่เลยอะน้องตอนมันไกลๆอะเท่จัดเลยอะ
เฮ้ย
ไอ้เฮ้ยตายเหลือแซก เฮ้ยแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแซกแล้วดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่ามันสตัน ตอนแรกเป็นเนโกะเนโกะไม่มีสตันโคตรมัน4 บาทมันมากน้องชื่อคลิปว่าทดลองเฟก4 บาท ครั้งแรก Set 14โคตรมันนี่ชื่อคลิปยาวสัส
แต่สภาพนะฮะเซต2ดาวของเต็ม damage แล้วก็จาวาน3ดาวที่เป็นแทง
รอบนี้เซตทำงานครับ12,000โคตรมันผมว่าแม่งมันมากเลยนี่ผมรวมต้องพูดยังไงผมรวมตัวละคร4 บาทหมดเลยนะไม่มี3 บาทอะ3 บาทมีแค่ยูมิตัวเดียวไอ้บัมนี่ไม่นับบัมได้มาจากไอ้เน็กเอ้ยได้มาจากไอ้แม็กจากเวโก้
กากัดพี่กากัดพี่
กากัดมันได้มาจากไอ้ ลูกแก้วไงมันต้องเล่นไงมันโดนบังคับเล่นไง
อ๋อ
ได้จากไข่อะแล้วกากัดมันคู่กับเรเน็กกากัดไปคู่กับ โคบุโกะอีกทีไงก็เลยบังคับเล่นก็เลยเล่นแม่งเลยเยี่ยหนุกจัด
4 บาท2ดาว
นี่ขนาดซิกผมแบบใส่เละเทะอะแบบไม่มีอะไรถูกสายสักอย่างอะซิกอะ คีก็ผิดสายกุนซูเขาก็ไม่ใส่กันเขาน่าจะใส่โชจินกันไอกาดเบรกเนี่ยโอเค
โจจินนี่โจจิน
กาดเบรกคือดีอยู่แล้วโอ้โคตรมัน
แต่ของเรเน็กดีพี่ของเรเน็กดีดีอยู่ปีเยอะ
ของเรเน็กถูกแค่ จริงๆเรเน็กผิดอย่างเดียวนะถ้าเทียบกับซิกอะซิกผิด2อย่างใช่ไหม เรเน็กผิดแค่กันเบรก ต้องเป็นบัตเตอร์โหดกว่าหรือไม่ก็ฮอต
แต่พี่ไม่มีแล้วไง
ใช่มันไม่มีไงแทงก็มีเจาะเวทให้มีแซกตัวเดียว มันดิโคตรมัน